สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่ภาพที่ 37 ครับ คุณอยู่กับผมนะครับบิน1757นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับภาพที่ 37 ในช่วงที่โควิดระบาดกันรอบที่ 3 ขนาดนี้นะครับ ก็เราก็คิดว่ามันก็น่าจะผ่านพ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ต้องออกไปไหน แล้วก็ออกไปไหนเท่าที่จำเป็นสิ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพเพราะว่ามันแพร่กระจายเร็วมาก โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็กลับมากับภาพที่ 37 ครับ ทีนี้ผมมีความคิดที่อยากจะทำให้รายการมันค่อนข้างน่าสนใจหน่อย ก็เราก็ได้ไอเดียจากคำว่าอยากจะทำให้มันสนุก และความว่าสนุกเนี่ยมันก็มีได้หลากหลายมุมเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า EP นี้นะครับ จะเป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับ 3 อันดับกล้อง Leica ที่แพงที่สุดที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ครับ น่าสนใจไหมกล้อง Leica กล้องที่แพงที่สุดตอนนี้3อันดับอ่ะที่คุณสามารถควักเงินซื้อได้บ้าง มีอะไรบ้างครับ แหล่งข้อมูลนะครับหลักๆอันแรกนะครับ ผมจะคลิกเข้าไปที่ eBay นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมอัดณวันที่ 20 เมษายนนะครับ มันอาจจะมีรายการที่มันแบบคลาดเคลื่อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า eBay เนี่ยใครอยากจะขายราคาเท่าไหร่ก็ขายได้ แต่คนซื้อ จะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่คนซื้อนะครับ ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะแล้วแต่ใครขายเลย สมมุติว่าผมมีกล้อง Leica M6 ตัวหนึ่งผมจะขายสัก100 ล้านก็ได้ ก็ถ้ามีคนบ้ายอซื้อก็ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับ 3 อันดับแรกที่ผมขอหยิบมาจาก eBay นะครับ แล้วก็คลิกตรงไปแบบว่าให้ Ship to Thailand ด้วย อันดับที่ 1 ครับ เป็น Leica M6 Platinum 150 ปีนะครับ เป็นรุ่นที่มีคำว่าฉลอง Optic Summilux 1926 นะครับ เขาจะขายเป็นแพ็คคู่ ก็จะสนนราคาในไทยนะครับ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยนะวันนี้ที่ผมเปิดนะครับ ก็คือ 2,028,000 นะครับ กลมๆ หรือว่า 65,000 US ดอลลาร์นะครับ ก็คนขายนี่อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ผมเป็นกล้องที่มาเป็นแพ็คคู่เป็นสีไทเทเนียม 2 ตัวนะครับ เป็น M6 Platinum 150 ปี Optic นะครับ ก็มาคู่กับ Summilux นะครับ ก็จะมี Serial Number บอกไว้ต่างๆ นานาบาบา ก็จะคล้ายกับ M6 Platinum ทั่วๆไป แต่ว่า ตัวนี้จะมากับเลนส์ 50 Summilux f 1.4 นะครับ ซึ่งโฟกัสที่ 0.7 เมตร ก็จะมาพร้อมกับกล่อง อะไรดูในรูปนี้ก็คือสวยงามมาก Condition Like New นะครับ ก็มา 2 ตัวคู่กันก็ตกแล้วตัวละล้านกว่าบาท ประมาณนี้ก็จะประกอบด้วย Leica M6 Platinum 150 Jahe Optic นะครับ กับ Leica M6 Platinum 150 Optic กับเลนส์35 มิลนะครับ f2 ก็ ราคาก็สนนนั่นแหละครับ อย่างที่บอกไป 2 ล้านนะครับ อันนี้เป็นราคาที่หาซื้อได้เนาะคุณสามารถกดเข้าไปใน eBay แล้วก็จ่ายเงินได้เลย ก็ส่งกลับมาประเทศไทยเลยนะครับผม โอเค มาที่ตัวที่ 2 ครับ เป็น Leica M2 Black Paint ก็คือสีดำนะครับ อันดับ 2 ราคาอยู่ที่ 1,49,000 บาทกลมๆนะครับ เป็น Leica M2 สี Black Paint หรือว่าสีดำแล้วก็ลอกๆเป็นทองเหลืองหน่อยครับ ราคาก็ตามที่บอกไปเลยล้านนิดๆ เขาบอกว่ามันเป็น first batch ก็คือเป็น Leica ที่ผลิต เป็น batch แรกที่เป็น Black Paint นะครับ ผลิตในปี 1958 นะครับ ก็เป็นสายสะสมนะครับ เขาบอก excellent plus condition ดีมากครับCamera body คือแบบนู่นนี่นั่นก็มีรูปมาให้ดูแบบพอสมควรแบบลอกๆ โอ้โห สวยๆ เลย เยินๆ อันนี้ต้องบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนว่าฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ สนุกสนาน แต่ถ้าใครจะซื้อจริงก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ eBay ไม่รู้ว่าจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับ มาต่อที่อันดับ 3 เลยครับ อันดับ 3 จะเป็น Very Rare Leica M6 Sultan of Brunei นะครับ หรือว่าในวงการรู้กันว่า Leica สุลต่านบรูไนนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่สีดำไม่ใช่สีทอง แล้วก็ตัวหนังเนี่ยจะเป็นสีดำครับ แบบสุลต่านบรูไนเลย แบบสวยๆเลย มากับเลนส์51.4 ครับ แล้วก็จะมีอักษรอักขระอะไรต่างๆ คือผมพูดง่ายว่าเซตนี้ก็คล้ายๆกับ Leica M6 Platinum ปกติทั่วไปที่มากับเลนส์51.4 ตัวนี้นะครับ ก็สนนราคาอยู่ที่ 936,000 บาทนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้เลยที่ eBay นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย ทีนี้เราก็มาจบไปแล้วเนาะในเรื่อง eBay ที่เราหาสามารถซื้อได้ ทีนี้เราก็จะข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูกันตาม เขาเรียกว่ามันจะมีคล้ายๆว่าเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งผมเรียกว่าองค์กรดีกว่า เขาจะมี auction จะเป็น Live Auction ก็ค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับ จะอยู่ใน ทวีปยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับ ราคาก็จะเป็นยูโรนะครับผม ทีนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่ตัวแรก ผมอ้างอิงมาจากครั้งที่ 37 ที่เขาจะมีการประมูลกันนะครับ ตัวแรกที่เป็น Leica ก็จะเป็น E-Life New York Leica Gun Rifle นะครับผม หน้าตามันก็จะเป็นกล้อง Leica ที่เป็นแบบปืนไรเฟิลที่ไว้ถ่ายแล้วก็มีช่องมองภาพครับ เป็นด้ามไม้มีกล่องมีอะไรครบเลย สวยนะ เอาจริงผมว่าสวยเลย ก็มีกล่องเหมือนปืนนะครับ ประมาณอย่างนั้น เอาไว้ส่องเอาไว้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มากับเลนส์ tele ด้วย 200มิลลิเมตร f4.5 เฮกเตอร์ ก็สภาพดีมากเลยครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ยูโรนะครับ ก็คูณกันไปเลยครับ อันนี้อันดับ 1 ที่มี highest bid นะครับ อันดับ 2 ขอเป็นเฉพาะกล้อง Leica เนาะ ก็จะเป็น Leica M3 Black Paint ครับ เป็น Leica M3 Original Black Paint ที่มากับเลนส์Summicron หรือว่า Rigid ที่เรารู้จักนะครับ ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ 60,000 ถึง 65,000 ยูโร อันดับ 3 ก็จะเป็น Leica CL Snapshot Photo Prototype นะครับ ก็จะเป็น Leica ตัว Limited อีกตัวหนึ่งที่มีเหมือน Viewfinder อยู่ข้างบน เป็นใช้สำหรับ Snapshot นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Leica CL Snapshot เป็นกล้องแบบ เขาเรียกว่าหายากแล้วกันประมาณอย่างนี้ แต่มากับเลนส์ Minolta เนาะก็แปลกดีเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ประมาณเท่ากันเลยครับ 60,000 ถึง 70,000 ยูโรนะครับ ก็ ผลิตในปี 1970 70 นะครับ ก็อันนี้คืออันดับ 3 สำหรับ Live Auction ก็จะมีอันดับ 1 ก็คือเป็นปืนเนาะในครั้งที่ 37 นี้เป็น Leica ที่เป็นแบบ Leica Rifle แล้วก็อันดับ 2 ก็จะเป็น Leica M3 Black Paint นะฮะที่มากับชุดเลนส์ที่แบบ Original Black Paint เหมือนกัน แล้วก็อันดับ 3 ก็จะเป็น Leica CL Snapshot Prototype นะครับ ทีนี้ เราเล่าไปถึงแบบeBay ไปแล้ว แล้วก็ดูอ้างอิงจาก Live Auction ไปแล้ว ก็จะเป็นตัวกำหนดราคาต่างๆ นานา อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมดูเฉพาะที่มันเป็นกล้องที่เป็นเซ็ตเนาะไม่ได้เฉพาะแบบเลนส์หรือว่าอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วถ้ามาในความคิดผมล่ะ ในความรู้สึกผมว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วว่า 3 อันดับกล้อง Leica ฟิล์มที่ผมคิดว่าแพงที่สุดอันนี้ต้องบอกว่ากล้อง Leica ฟิล์มเนาะที่แพงที่สุดสำหรับผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาต้องบอกอย่างนี้ครับ ราคาเนี่ยมันขึ้นกับ demand และ supply แต่ถ้า 3 อันดับแรกที่ผมให้ในใจเลย อันดับ 1 ก็คือ Leica MP3 ครับ อันนี้ตอนนี้คร่าวๆที่เช็คกันในตลาดคร่าวๆที่คุยกันก็น่าจะประมาณ1.2 ล้านบวกบวกแล้วนะครับ อันนี้นะครับประมาณ1.2 ล้านใครจะขายถูกกว่านี้แพงกว่านี้ก็ขายกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาทักผมว่าผมเป็นคนกำหนดราคาหรือเปล่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เท่าที่ผมเดินผ่านและเห็นและมี offer ที่จะซื้อและขายเข้ามาบ้างผ่านมาบ้างนะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 ที่ผมให้ก็จะเป็น Leica MP Titanium ชุด Leica MP Film Titanium ที่มาพร้อมกับ 2 เลนส์นะครับ อันดับ 3 ก็เป็น M7 Titanium ที่มา 3 เลนส์ซึ่งราคาพวกนี้ 1.5 ล้าน up หมดเลย ถ้ามาเป็นกล่อง box set เนาะ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็จะสังเกตได้เห็นว่า สำหรับคุณผู้หญิงที่หลุดเข้ามาฟังและอยากรู้ว่า Leica ของพ่อบ้านราคาเท่าไหร่นะครับ ต้องระวังไว้เลยนะครับ Leica ที่มันดูเก่าๆสมซ้อสมซ้อขึ้นทองเหลืองอันนี้นะครับอย่าไปทิ้งนะครับ แพงนะครับ หลักล้านนะครับ บางตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้เป็นสนุกสนุกเนาะถือว่าเป็นความรู้ประดับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ พยายามจะออกคลิปอะไรแบบนี้ให้มันถี่ขึ้นไม่ใช่คลิปสิ พยายามจะทำพอดแคสต์ตอนที่มันสนุกสนานอะไรแบบนี้ เยอะขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook 1757 หรือว่า Instagram 17.57 นะครับและก็พอดแคสต์ของเราสามารถฟังได้ทุกช่องทางเลยทั้ง Spotify นะครับเข้าไปฟังใน YouTube ก็ได้ในช่อง 17.57 นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมรักษาสุขภาพนะครับ